เมื่อเมื่อยล้าแล้วมันก็จะเลยไว้ ไปขอแจกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บัตรห้าสิบชุดว่าซั่นห้าสิบคนว่าซั่น
อืม
อืมครับ
เดี๋ยว มันก็จะถึงหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อีกห้าสิบหนึ่ง อีกห้าสิบนั่น วันหลัง ค่อยมาค่อยกลับมาเอามารับเอาไหมว่าซั่นก็ว่า
อืม
เขาจะบอกมาใหม่ว่าซั่น
อืม
ค่ะ อืม
ว่าแม่นเขาเจ้า บอกเลขหนึ่งห้าศูนย์บ่น้อซั่นดอก
เคยออกได้ปูตัวนี้
เนาะ
เคยออกเคยออก
สิแม่นบ่ติ
เพิ่นน่ะ
อืม
เขาเจ้าบ่ได้ว่าเลขดอกแต่ว่าเฮานี่ตีไปเอง
เฮาตีไป <laughs>
เออ
โอ้ยอยากถือเลขเนาะก็ธรรมดาละเนาะ
อยากถึง
อันนี้ในพัน
ค่ะ
อยากให้เขาเจ้าถือเลข
บ่ปูนี่นี่ก็
อืม
เลขตีเป็นเลขซะ
อืม
อืมครับ
อืม ก็จังแจกแนวแปลกๆแท้ซั่นเนาะ
ค่ะ
อัน
มันสิบ่แปลกมาอยู่บ่ติ
พระคุณเจ้าก็ได้รับคือกันว่าซั่นเฮ็ดให้เฮ็ดเฮ็ดให้ทุกลูกว่าซั่น
อื ม ค่ะ
อืม
หม้องนี้เป็นหม้องแรก ของประเทศว่าซั่นนำร่องก่อนว่าซั่น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แจกบัตรประจำตัวประชาชนฟรี
อืม
ดีดีกว่าเก่าว่าซั่นก็จะว่า
อืม
มีของขวัญปีใหม่พร้อม แล้วก็ มีค่ายานพาหนะไปกับพร้อมก็จะสิแจกไหม
อ๋อ ค่ะ
ก็จะก็เลย ผลออกกันอยู่ คำมันได้ก็จะก็อยู่รับ
ค่ะ
วันก็จะแจกบ่ไหวมันล่าเนาะมันไม่ล่าเนาะแจก
ค่ะ
เบิดมือเบิดเว้น
อืม
มันประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็จะได้ว่าจะขอแจกอีก
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบชุดห้าสิบบัตรนะครับ
อืม ค่ะ
รอฟังเสียเจ้าของความเด้อพระคุณเจ้าพร้อมมาสั่งก็ว่า
ค่ะ หมายได้ลอตเตอรี่ไว้จักใบไปล่ะ
ว่าแล้ว
อันนะ
บ่ได้จัดจักไป
ว่า
ให้ก็เจ้าถือรถ
ค่ะมันสิได้ทั้งญาติทั้งโยมทั้งพระบ่พระทั้งพระคุณเจ้าบ่ค่ะ
นี่แม่น ว่าโยมได้มันก็ได้เห็นตัวเนาะ
นะแม่นอยู่ค่ะปู่
อืมพ่อก็จะได้ กินได้ท่านไป
อ่า ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นมั่นใจเติบอยู่เนาะเพิ่นบอกจั่งซั้นบ่โอ้ มั่นใจอยู่เด้อเนาะบ่
เป็นยังข้าเจ้าก็สิแจกหนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดว่าซั่นหนึ่งร้อยห้าสิบชุดหลัง อีกห้าสิบชุด วันหลังค่อยกลับมารับใหม่ว่าซั่น
อืม
ส่วนที่เหลือ รอฟังเสียเจ้าของพร้อม มาเลยคิดว่าโอ้ยไล่เสือเจ้าของมีบ่น้อในร้อยห้าสิบคนนี่น้อหรือมีให้ในห้าสิบหลังบ่น้อซั่นนะว่า ก็เลยถ่าซั่นเด้
ค่ะ
มันเด็กก็คักซั่นดอก
อืมมันรีคักๆแล้วติปู่
หนูขอเลขล่างนำแหน่
โอ้ย้ำครับ
เนี่ยครับ
เป็นเหล็กล่าง
อืม
เหล็กล่างก็ยังคงเดิม
นี่ล่างคงเดิม
เลขล่างก็ยังคงเดิม
อืม
เรื่องของเรื่อง
งวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าบ่ปู่
เน้นไปที่เจ็ดที่เรา
อืมเน้นไปที่เจ็ด ค่ะ
สุดเต็มมันก็ วิ่งวิ่งหกกับเจ็ดนี่แหละ แต่ว่าเน้นที่เจ็ดเจ็ดมัน
วิ่งหก
หกกับเจ็ดเนาะยิ่งที่เน้นเน้นที่เจ็ดครับ
เด่นนะ แม่น
อ๋อครับ
อืม
เก้าเก้าหก
ซื้อน้อยล้านได้น้อยล้านคือเก่าบ่ปู
แม่น ซื้อซื้อร้านที่สามเขาบ่ขายเขาก็ไปไปซื้อร้านที่สี่
เก้าเจ็ด
<laughs> แล้วมันได้
เนี่ยหนูเสียวหาล่างไปละปุ๊บ
นั่นแหละ
เสียวหาล้านเล่นวะสุภาพรวยเสียวหาล้านว่าซั่นปูหัวนี่
เอาร้านละ
ล้านละเศร้าบาทล้านละใบ
พัน ร้านละ ได้ก็ได้ดอกซื้อสามบาทก็จะได้สองร้อยอยู่นี่นะ
<laughs>
ได้ละล้าน
โอ้
ก็ได้ซื้อพริกเกลือเกลือปลาร้า
สามบาทหรือสองร้อยสมัยนั้น
ค่ะ
ทุกคนถือเจ็ดบาทโอ้วันนี้ลอยเติบไปหาร้อยนะ
เนาะ
เจ็ดบาท
เราก็พิจารณาตามกำลังของเรานี่ล่ะ
ครับ
เขียนเลขวิ่งล่างปูลงน้ำเนี่ยปูบ่
วิ่งล่าง
ล่างยังปู
วิ่งหกกับเจ็ด
วิ่งหกกับ
วิ่งล่างหก
วงกลมที่เจ็ด
วงกลมที่เจ็ด
วิ่งล่าง
มีตัวใดตัดออกบ่เนี่ยปู
ก็
บ่ตัวตัดน่ะสิเอาไปซื้อสิบ่ซื้อซุมนี้
ก็มีเฮาเน้นสุดๆก็คือเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเม็ดเดียวล่ะแต่เฮาสรุปอีหลี
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีร่องศูนย์เจ็ดแต่ว่าเฮาเน้นตัวเดียวคือเก้าเจ็ด
ค่ะ
เน้น ไม่ต้องกลับก่อน ตรงๆออกตัวกลับอีกซะละ
ค่ะ
เฮาก็พิจารณาเบิ่ง
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้
ปูว่าบ่กลับก็กลับโลดเด้อค่ะมันมักออกโตที่ลุงปูว่า
เน้นสุดๆก็คือเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเม็ดเดียวล่ะแต่เฮาสรุปอีหลี
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีร่องศูนย์เจ็ดแต่ว่าเฮาเน้นตัวเดียวคือเก้าเจ็ด
ค่ะ
เน้น ไม่ต้องกลับก่อน ตรงๆออกตัวกลับอีกซะละ
ค่ะ
เฮาก็พิจารณาเบิ่ง
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้
ปูว่าบ่กลับก็กลับโลดเด้อค่ะมันมักออกโตที่ลุงปูว่าไม่ต้องกลับเนี่ย
อืม กับตัวตัดออก
กับตัวตัดออก
ที่จังหวัดหนึ่งหกกันว่าไม่ต้องกลับออกหกหนึ่ง
แม่นจ้ะ แม่น <laughs>
แต่ว่าหกสามก็ไม่ต้องกลับออกสามหก
ค่ะ
อันนี้เขาก็ว่าไม่ต้องกลับ
อืม
ตามสูตรมัน
มันจะบนเจ็ดเก้าสมมติ
ไม่ต้องกลับ
อาจจะว่า
อืม
เจ็ดเจ็ดเก้า
เขาก็พิจารณา
ครับละพี่น้องเอ้ย
ระหว่างเจ็ดเจ็ดเอ้ยเก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดนี่สิเน้นหนักเนาะปูเนาะ
แม่น
ค่ะ
คือเขาเด่นเด่นที่เจ็ดนะ
เด่นที่เจ็ด
งวดก่อนเขาเด่นหกตัวเดียวนะ
อืม
ห้าวิ่งห้ากับหกเขาเด่นที่หกนะ
ค่ะ
งวดนี้ วิ่งหกกับเจ็ดเขาเด่นที่เจ็ด
ค่ะ
มันจะเป็นไปตามเขาคิดบ่เนาะสนุก
เก้าหกหกเก้า
ค่ะ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
มันก็เป็นแนวทางไป
ค่ะ
ดีกว่าเดาแต่ว่า
ดีกว่าเดา
งาน
อืม
สถิติ สถิติมันงวดที่ยี่สิบสาม
อืม คำนี้เอาสีแห้งๆจักหน่อยในหน้าปู
อืม
คำบางอย่างนี่แม่อยากได้ยินอีกไหม
บ่
อ่ะ
งวดที่ยี่สิบสามงวดที่ยี่สิบสองมันออกตัวกลับเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
อันน่ะออก
อืม
เขาแห่งหกสาม
อืม
หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามนะ
อืม
อันนี้มันเป็นออกสามหกนะ
ค่ะ
อันนั้นงวดที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
อันนี้งวดที่ยี่สิบสาม
ครับ
นี่ให้
ยี่สิบสามเนาะ
ให้นี่
ค่ะ
แต่ว่าห้องเน้นสุดๆก็คือตัวนี้แหละ
ค่ะ
ตัววงไว้เนาะครับเนาะ
แม่น
สองคู่นี้
อ๋อ อาจารย์เพิ่นวงไว้ให้
ปูว่าดีก็เดาค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นดีกว่าเดาแน่นอน
ดี
เพราะว่าเราเห็นสถิติมันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเราเน้นบ่ถูกโต
ค่ะมาคู่งวดเนาะปูแต่เน้นบ่ถึกตัว
แม่นมันเป็นอิหยังบ่
อืม
แต่ว่าเน้นหนึ่งหกผลออกหกหนึ่ง
อืม
บนก็ได้เนาะ
อืมแม่นค่ะ
โอ้
อืม
งวดที่ผ่านมาเราเน้นหกศูนย์เจ็ดศูนย์ตัว
ออกหกสาม
ออกหกสาม
ออกสามหก
มันมันออกตัวที่เราบ่เน้น
ตัวห้องวันนี้ก็มันมีมันมีแค่สามชุดเนาะปูเนาะชุดหนึ่งก็คือกลับไว้ซื่อๆ
แม่น กลับกลับไปให้ก็ยังงวดอันสามหกกันละ
โอ้ย่านย่านมันย่านมันพลิกหรอก
เออ มันมันมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าน้องมีหกเก้ามันอาจจะเป็นเก้าหกกันก็ได้
อืมค่ะกันพลาดเลยงวดนี้
นะ งวดงวดที่แล้วมันก็กลับได้แต่สามหกหกสามนอกนั้นก็บ่บ่บ่ได้กลับ
คิด ค่ะ
วงกลมโตบ่มักดอกงวดที่ผ่านมามักเลขสาม
ค่ะ
งวดที่ผ่านมา
อืม
แต่ว่างวดนี้วงกลมถือตัวมักอยู่
ถือตัวมากกันบ่ปู
แม่น
อืม
มักเก้าเจ็ด
มาบ่ทันเนาะปู่
ส่วนตัวเด้
อ่ะ
ถ้ามาทันนี่ไปซื้อลาวเพิ่นออกมื้อวาน
ว่า
นั่นล่ะ
แต่เลขปูก็สำคัญอยู่เด้มักออกเลขออมสินมือเฮาเลขใหญ่
อืมแม่นแม่น
อืมอืม
หนึ่งหกออกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะแม่นแม่นงวดนั้น
ไม่ได้ออก
ออกกะคักออกแน่พวกเนาะปูเนาะน่าสิมาย้อนใส่
เออ
รัฐบาลให้เฮาแน่ก็บ่เนาะ
คัน คันบ่ออกตัวนั่นก้อนมันสิเป็นของเฮาอยู่เนาะ
อืมค่ะ
อันใดจังว่าออกตัวตัวนี้
ค่ะอืมปูอยากไปทำมาหาค่ะ
ไปส่งข่าวเถอะเนาะ
เอาวันนี้ก็สิขอบคุณปูเนาะค่ะ
รถ รถลูกศิษย์
ค่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นอืมอืมอืม
โอ้ลูกศิษย์
มีรถหลายคัน
ค่ะ ค่ะอืม
ลูกศิษย์ด้วยก็สิเบิดละ
ลูกพี่เลย
จังเลยปูก็
<laughs> ปู
รถเก๋งสาม
รวยดอก
จังได๋ปู
มาตั้งแต่แม่คนค่ะ
คันสี่คันแต่ว่าแต่แต่ว่าอาจารย์มัน
ค่ะ อัน อันนี้พรพระรวยค่ะ
โอ้
บ่รวยคือลูก
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ศิษย์ดอก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ่กล้ารุ่นคือกับเจ้า
พาพาโชค
พระพาพระโชคครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อัน
ครับผม
โอ้ดีใจ
นี้อิหยัง
ก็เลยครับ
ด้วย
ผมก็เลยครับสวัสดีครับ
โอ้ค่ะค่ะ อันนี้เจนาง
ค่ะ
อืม
น้ำโศกค่ะ
โอ้สา
อ๋อ
ค่ะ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 โอ้ยอ้วนไปได้จะคลิปก็น่า
มาพ้อกันพอดี
ค่ะค่ะ
บัดนี้ค่ะ พี่น้องค่ะก็สิขอบคุณปูก่อนนะคะเด้อค่ะ
ติดติดตามตลอดที่นี่คณะ
ค่ะค่ะ
เจริญพร
ทีมงาน
สาธุ
เจริญพร
ค่ะจ้า
จ้า
ค่ะค่ะวันนี้
เฮงเฮงปังปังเด้องวด
อันนี้
ค่ะ
นี้
เวลา
ค่ะสาธุค่ะปู
ให้ให้เอฟซีเพิ่น
เออนั่นล่ะเออตามแล้วอยู่จ้า
มีโชคมีหมันนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะตามอยู่
ค่ะค่ะ
เขาไป
เจนนี่ก็
เจนางน้ำโชคค่ะ
เออเจนนี่ผมพูดเลย
เออติดตามบ้านใช่บ้านเท่านี่มันบ่
แม่นครับ
อืมเฮาก็สิเข้ามา
เอาก็สรุปนะครับพ่อพี่น้องครับในส่วนของตัวเลขปูสี่ศูนย์บนไข่หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์ห้านะครับตัวเน้นก็คือห้าศูนย์ในส่วนล่างนะครับก็เป็นหกเก้า เก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับตัวเน้นคือเก้าเจ็ดและศูนย์เจ็ดนะครับเลขวิ่งก็เป็นหกกับเจ็ดเด้อครับ เอ่อเน้นเจ็ดครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือที่ ชัดเจนนะครับสำหรับตัวเลขปูสี่ศูนย์นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ